ค่ะพบกับช่อง deerdotcom Channel นะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมารีวิวบ้านตุ๊กตากระดาษ อันนี้คือแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นนี่อันนี้เป็นห้องนั่งเล่น เอ้ยห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นโซฟา มีโล่ทองด้วย นี่โล่ทอง ก็จะมีแบบพวกของสะสมอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ก็น่ารักนะ ต่อไปนะคะก็เป็นห้องครัวนั่นเอง เป็นห้องครัวนะ นี่เป็นโต๊ะกินข้าวนะ แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย สวยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นเตาแก๊สเนาะ ก็มีรูปภาพว่าอ่านว่าครอบครัวนะคะ นี่ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นเปิดได้ มีผักผลไม้ แล้วก็มีนมด้วย เจ๋งมาก นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เราไปดูต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นนี่เลยค่ะ เป็นพ่อแม่ลูก ความจริงลูกมีสามคนนะคะทุกคน นี่น่ารักมากเลยนะ อันนี้เป็นแม่นะคะที่อาจจะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าให้ดูนะ นี่น่ารักมาก ดู คือหุ่นนางแบบ แบบเหมือนอยู่แบบอะไรนะ เหมือนอยู่มัธยมอะทุกคน เชื่อไหมยังไม่เป็นแม่คน นี่นะคะ ก็จะมีเด็กน้อย อันนี้เดียไม่ได้ทำเองนะ ตัดมาจากกล่องนม แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็มีนี่เป็นแบบตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นหมา แต่ว่าเดียหาหมาไม่เจอทุกคนก็เลยหายไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็นี้อันนี้เป็นห้องลูกสองคนนะ นี่น่ารักมากเลย และอันนี้เป็นน้องน้องกลางเซ็กซี่มากเลยอะทุกคน อันนี้เป็นโต๊ะ นี่เป็นโต๊ะแบบ โต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคน นี่เป็นที่นั่งเล่นก็มีจ้า เจ๋งมาก แล้วก็ห้องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะทุกคน นี่ นี่เป็นแบบอ่างอาบน้ำนะ แล้วก็มีสายบัวด้วยค่ะ ก็มีโถส้วมนะ นี่อันนี้ก็หมดไปแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็หมดไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเดียด้วยนะ บ๊ายบาย